แนวข้อสอบความรอบรู้ ข่าวสาร เหตุการณ์ปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีเนื้อหาอะไรนั้น ไปรับชมกันเลยครับ มาดูในข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า ข้อใดไม่ใช่คำขวัญของกรุงเทพมหานคร คำขวัญของกรุงเทพมหานครครับ เขากล่าวไว้ว่ากรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลางการปกครอง วัดวัง งามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทย นี่คือคำขวัญของกรุงเทพมหานคร ดูในข้อที่หนึ่งครับ กอไก่เขาบอกว่ากรุงเทพดุจเทพสร้าง ข้อนี้ถูกต้องนะครับ ขอไข่ครับ เป็นเมืองศูนย์กลางการปกครองก็ถูกต้องครับ คอควายครับ วัดวังงามอารามเรืองรอง ข้อนี้เขาใช้คำว่าวัดวังงามเรืองรอง ไม่มีคำว่าอารามนะครับ ข้อที่ผิดคือข้อคอควายเลยครับ ส่วนข้ององูครับ เมืองหลวงของประเทศไทยก็เป็นข้อถูกนะครับ ดังนั้นแล้วข้อใดไม่ใช่คำขวัญของกรุงเทพมหานคร คำตอบคือข้อคอควายครับ มาดูในข้อต่อไปครับ เขาถามว่าข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับวันที่ หก เมษายนของทุกปี วันที่ หก เมษายนของทุกปีครับ เป็นวันจักรีนะครับ ถือว่าถูกต้องครับ วันจักรีนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเป็นวันที่ รัชเกล้ารัชกระหม่อมรัชกาลที่หนึ่งนะครับ หรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ดังนั้นก็ตรงกับข้อคอควายด้วยข้อคอควายก็ถูกเช่นเดียวกันนะครับ มาดูในข้อขอไข่ครับ ขอไข่เขาบอกว่าการเริ่มต้นนับศักราชของรัตนโกสินทร์ศก การนับศักราชรัตนโกสินทร์ศกเนี่ยนะครับ เริ่มนับครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ห้า แต่นับเอารัตนโกสินทร์ศกหรือรศหนึ่งนะครับ ในปี สองสามสองห้า ซึ่งเป็นวันจักรีหรือวันที่รัชกาลที่หนึ่งนะครับ ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เอง ดังนั้นข้อขอไข่ก็ถูกนะครับ คำตอบข้อนี้ตอบข้ององูได้เลยครับอ่ะแต่เรามาเช็คคำตอบกันก่อน รัชกาลที่หนึ่งครับอ๋อโทษทีครับ รัชกาลที่สิบนะครับ ข้ององูนะฮะ ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญให้กับปวงชนชาวไทย ซึ่งเป็นฉบับที่ ยี่สิบสอง มันผิดตรงนี้ครับ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันคือฉบับที่ ยี่สิบ นะครับ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันคือฉบับที่ ยี่สิบ รัชเกล้ารัชกระหม่อมรัชกาลที่สิบนะครับ ก็ทรงพระราชทานในวันที่ หก เมษายน ปี สองห้าหกศูนย์ เช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่ฉบับที่ ยี่สิบสอง เป็นฉบับที่ ยี่สิบ ข้อที่ผิดก็คือข้ององูนั่นเองนะครับ มาดูในข้อต่อไปครับเขาบอกว่าข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับวันที่สองเมษายนของทุกปีนะครับเนื่องจากว่าในวัน ในวันสำคัญในเดือนเมษายนถือว่ามีเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับข้อใดที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ กอไก่ครับวันหนังสือแห่งชาตินะครับตรงกับ ข้อที่ ตรงกับวันที่สองเมษายนเลยนะครับเป็นวันในเรื่องของการ รณรงค์ในเรื่องของการอ่านหนังสือนะครับในการรักในเรื่องของภาษาไทยอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อขอไข่ครับเป็น วันศิลปินแห่งชาตินะครับข้อนี้ต้องเติมคำว่าวันไปหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับวันศิลปินแห่งชาตินะครับจะตรงกับวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ของทุกปีครับดังนั้นข้อที่ไม่เกี่ยวข้องก็คือข้อขอไข่เลยนะครับตอบข้อขอไข่ครับมาเช็คข้ออื่นดูครับ วันที่สองเมษายนก็ถือว่าเป็นวันอนุรักษ์มรดกไทยด้วย นะครับแล้วก็ข้ององูครับเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า นะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นะครับซึ่งพระองค์ได้ เสด็จพระราชสมภพในวันนี้นะครับหรือเรียกเป็นภาษาทั่วๆไปหรือภาษาสามัญว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดนั่นเอง นะครับดังนั้นข้อที่ไม่เกี่ยวข้องคือข้อที่สองนะครับวันศิลปินแห่งชาติครับ ข้อที่สี่ครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ดูจากช้อยแล้วนะครับเป็นห่วงของเทศกาลสงกรานต์ เทศกาลสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับทางรัฐบาลได้ประกาศให้เป็นวันหยุดยาวถึงห้าวันเลยทีเดียวนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนทีเดียว คำที่ไม่ถูกต้องครับนะที่มีการกล่าวไม่ถูกต้องก็คือดูในข้อกอไก่ก่อนนะครับ สิบสาม เมษายนเนี่ยถือว่าเป็นวันมหาสงกรานต์หรือวันผู้สูงอายุข้อนี้ถูกนะครับ วันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับเรียกว่าวันเนาหรือวันครอบครัวก็ถูกเช่นเดียวกันครับ วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับจะเรียกว่าวันเถลิงศกหรือวันขึ้นปีใหม่ไทยก็ถือว่าเป็นข้อที่ถูกครับข้อที่ผิดคือข้ององูนะครับวันที่ สิบหก เมษายนเรียกว่าวันส่งน้ำพระในการส่งน้ำพระหรือว่าส่งน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับเราก็จะทำกันในวันที่ สิบสาม เมษายนส่วนใหญ่ นะครับถ้าวันที่ สิบหก เมษายนในปีนี้บอกว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะเป็นข้อถูกเช่นเดียวกันแต่มันผิดตรงนี้ครับวันส่งน้ำพระนั่นเองนะครับ ข้อที่ห้าครับเอาละครับยังอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับนางสงกรานต์คือใคร นางสงกรานต์ครับ กอไก่นะครับนางกิมิทาเทวีขอไข่ครับนางทุงสะเทวีคอควายนาง โคราคะเทวีงองูครับนางมนทาเทวี นะครับข้อที่ถูกต้องนะครับนางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือข้อกอไก่นะครับนางกิมิทาเทวีซึ่งเป็นนางสงกรานต์ประจำวันศุกร์นั่นเองนะครับ นะส่วนนางทุงสะเทวีเนี่ยเป็นนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์นะครับ ส่วนนางโคราคะเนี่ยนะครับเป็นวันจันทร์นะครับ แล้วก็นางมณฑาเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันพุธนั่นเองนะครับ ข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นะครับนางกิมิทาเทวีนะครับตรงกับนางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ ข้อต่อไปเจ้าภาพซีเกมปี สองพันยี่สิบสาม ครับเจ้าภาพซีเกมปี สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาครับตอบข้อคอควายได้เลยครับ นะก่อนหน้านั้นครับเป็นในส่วนของประเทศเวียดนามนะครับเป็นเจ้าภาพแล้วก็ตามมาด้วยกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ส่วนในปีนี้ครับสองพันยี่สิบสามเนี่ยไทยเรานะครับในข้อใช้ช้อยข้อกอไก่นะครับไทยเราจะเป็นเจ้าภาพ Asian Indoor Game นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันเกมกีฬาที่อยู่ในการแข่งขันในร่มเท่านั้นนะครับซึ่งไทยเราเป็นเจ้าภาพและมีหนำซ้ำครับมีในช่วง เดือนมีนาเนี่ยนะครับ ทาง พัทยาครับก็ ห <coughs> รือประเทศไทยนะครับ ได้เป็นเจ้าภาพ Asian Beach Football Game นะครับหรือว่าฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์ ชิงแชมป์เอเชียนะครับจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับโดยจัดอยู่ที่ พัทยา นะครับ ก็ไทยเราก็เป็นเจ้าภาพ สองรายการเลยนะครับในปีนี้ระดับเอเชียนะครับส่วนเจ้าภาพซีเกมสองพันยี่สิบสามเนี่ยเป็นกัมพูชานะครับ ก็มีการบรรจุกีฬาแปลกใหม่เข้าไปเยอะแยะมากมายเลยเลยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของกีฬาที่ มี กีฬาที่มี เหมือนจะเป็นมีดราม่ากันอยู่ก็คือกีฬาโบกตอหรือกุนขแมร์นั่นเองนะครับที่บรรจุเข้าไปในซีเกมนะครับ ต่อมาครับประธานอาเซียนปีสองพันยี่สิบสามครับ ประธานอาเซียนปีสองพันยี่สิบสามคือประเทศอินโดนีเซียนะครับถ้าถามเป็นประเทศให้ตอบอินโดนีเซียแต่ถ้าถามว่าใครเป็นประธานอาเซียนให้ตอบท่านประธานาธิบดีของประเทศอินโดนีเซียนะครับก็คือท่าน โจ โค วิ โดโดนะครับโจโควิโดโดนี่คือท่านประธานาธิบดีของอินโดนีเซียนะครับแต่ในปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยเจ้าภาพเจ้าภาพ ประธานอาเซียนก็จะเป็นกัมพูชา นะครับประธานอาเซียนเป็นกัมพูชานะครับในสองพันยี่สิบสองที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นครับสองพันยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นชาติบรูไน นะครับสองพันยี่สิบเป็นเวียดนามครับส่วนสองพันสิบเก้าเนี่ยเป็นประเทศไทยของเรานะครับที่ได้เป็นเจ้าภาพอาเซียนหรือโทษทีครับเป็นประธานอาเซียน นะครับ ในวัน ที่ สิบสอง ถึง สิบแปด พฤศจิกายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หรือในปีคศ สองพันยี่สิบสอง ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับในการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกครับ เอเปกย่อมาจาก Asia Pacific Economic Cooperation นะครับ หรือเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกนั่นเอง นะครับ เป็นกลุ่มความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการค้าครับ ในส่วนของตาสัญลักษณ์ครับ ตาสัญลักษณ์ของเอเปกคือข้อใด นะครับ บางท่านก็อาจจะไม่ทราบนะครับนะในส่วนของตาสัญลักษณ์เอเปกนะครับจะเป็นสีแดงนะครับ สัญลักษณ์สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ สานสานกันไปสานกันมาเป็นลักษณะของชะลอมนั่นเอง ชะลอมเป็นสัญลักษณ์ของเอเปกนะครับ หรือกลุ่มเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกนะครับ ซึ่งมาจากภาษาอังกฤษคำว่า Asia Pacific Economic Cooperation นั่นเองนะครับ สัญลักษณ์คือชะลอมนะครับ ข้อต่อไปครับข้อที่เก้าปัจจุบันเนี่ยนะครับประเทศไทยใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่เท่าไหร่ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ได้กำหนดไว้นะครับเป็นฉบับที่ ปัจจุบันนะครับปัจจุบันก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เหมือนจะเขียนไม่ค่อยติดเนาะ ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้นะครับนะข้อสอบชุดนี้ตรงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปัจจุบันเราใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม นะครับเราใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม แล้วนะครับโดยวัตถุประสงค์ นะครับและก็เป้าหมายนะครับเป้าหมายหลักของการพัฒนานะครับมีจำนวนห้าข้อ ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม นี้นะครับโดยข้อที่หนึ่งครับเขาบอกว่าการปรับโครงสร้างนะครับในภาคการผลิตและการบริการสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรมยังเน้นนวัตกรรมนะครับเคยมีข้อสอบเกี่ยวกับ Thailand สี่จุดศูนย์ มาแล้ว นะครับในเรื่องของเป้าหมายแผนแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ก็ยังเน้นในเรื่องของนวัตกรรมนะครับเป้าหมายข้อที่สองครับเขาบอกว่าการพัฒนาคนสำหรับโลกยุคใหม่นะครับเป็นการพัฒนาบุคลากรนะครับสามครับการมุ่งสู่สังคมแห่งโอกาสและความเป็นธรรมนี่ก็พูดถึงความ เสรีภาพหรือความเสมอภาพในสังคมนะครับข้อที่สี่ครับเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการผลิตและการบริโภคไปสู่ความยั่งยืนนะครับเพื่อพูดง่ายๆนะครับก็คืออยากจะให้ ประชาชนนะครับเป็น ผู้ที่อยู่ดีกินดีนะครับเปลี่ยนแปลงการบริโภคเพื่อในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับในเรื่องของการก่อมลพิษอะไรประมาณนี้นะครับหรือรักษาระบบนิเวศนะครับเพื่อการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับหรือ จะให้ลดการปล่อยก๊าซให้เป็นศูนย์เลยนะครับเพราะเนื่องจากว่ามีการรณรงค์ในเรื่องของรถ อี วี หรือรถยนต์ไฟฟ้านะครับจะเปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้าแล้วนะครับตอนนี้ทางประเทศไทยของเรานะครับโดยมีแบรนด์หลายค่ายทีเดียว เป้าหมายข้อสุดท้ายครับข้อที่ห้าครับการส่งเสริมความสามารถของประเทศในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและความเสี่ยงภายใต้บริบทโลกใหม่ นะครับนี่ก็คือมุ่งสร้างความพร้อมในการรับมือนะครับแล้วก็แสวงในโทษทีครับในการแสวงหาโอกาสจากการเป็นสังคมผู้สูงวัย นะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องของสภาพภูมิอากาศแล้วก็ ภัยจากโรคระบาดนั่นเองนะครับเนื่องจากว่า ภัยที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้ก็คือโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ภัยที่ตามมานะครับก็คือภัยคุกคามทางไซเบอร์โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับอาละวาดอาละวาดหนักเลยทีเดียวนะครับไม่รู้ครูกอล์ฟจะรีบพูดไปไหนนะครับพูดไทยปนลาวขออภัยหลายๆเด้อ มาดูในข้อต่อไปครับข้อต่อไปเขาถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับซึ่งจัดไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองหรือปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กอไก่ครับเขาบอกว่าเจ้าภาพก็คือกรุงโดฮาประเทศตาก้าผิดเลยครับข้อนี้ครับ ตอบข้อ กอไก่ทันทีครับเนื่องจากว่าประเทศตาก้าไม่มีนะครับมีแต่ประเทศกาตาร์ครับมาดูในข้อขอไข่ครับแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับคือลาออบิเซเลสนะครับคำนี้มาจากภาษาสเปนนะครับลาออบิเซเลสแปลว่า ฟ้า ขาวซึ่งเป็นฉายาของทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับ ผู้ชูถ้วยแชมป์นะครับที่เป็นผู้รับแชมป์ถ้วยถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลกก็คือลีโอเนลเมสซี่ครับ นะถือว่าเป็นกัปตันทีมของทีมชาติอาร์เจนตินาเลยเป็นผู้ชูถ้วยก็ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็กฎเหล็กข้อสำคัญเลยครับในข้ององูเนี่ยคือห้ามนำเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้าชมฟุตบอลในสนามอย่างเด็ดขาดเลยเพราะเนื่องจากว่าประเทศกาตาร์เนี่ยเป็นสังคมชาวมุสลิมหรือชาวอิสลาม นะครับซึ่งหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลามแล้วเขาห้ามดื่มแอลกอฮอล์จึงเป็นกฎเหล็กที่สำคัญเลยนะครับ สิบเอ็ด ครับข้อใดนะครับไม่ใช่แผ่นเปลือกโลกที่ส่งผลต่อการเกิดแผ่นดินไหวที่ตุรกีเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับหรือว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแผ่นเปลือกโลกที่อยู่ในแถบประเทศตุรกีแถบประเทศซีเรียเนี่ยนะครับจะมีแผ่นเปลือกโลกขนาดเล็กหนึ่งแผ่นแล้วก็แผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่อีกสองแผ่นที่มาวิ่งชนกันแล้วก็เฉือนกันด้วยนะครับโดยมีแผ่นเปลือกโลกอาระเบียครับ ซึ่งเป็นแผ่นเปลือกโลกของชาวอาหรับครับแล้วก็แผ่นเปลือกโลกนะครับอานาโตเลียครับนี่เป็นแผ่นเปลือกโลกขนาดเล็กนะครับแล้วก็แผ่นเปลือกโลกแอฟริกาครับเป็นแผ่นเปลือกโลกจากทวีปแอฟริกานะครับที่วิ่งมาเฉือนแล้วก็ชนกันในบริเวณนี้นะครับส่วนแผ่นเปลือกโลกยูเรเซียครับเป็นแผ่นเปลือกโลกที่อยู่เหนือแผ่นอานาโตเลียครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเกิดแผ่นดินไหวที่ตุรกีและซีเรียเลยนะครับดังนั้นตอบข้อ งองูนะครับข้อนี้อาจจะออกข้อสอบในรายวิชาสังคมศึกษาในเรื่องของวิชาเอกก็ได้หรือในรายวิชาของทางด้านครูที่จะสอบเป็นครูวิทยาศาสตร์ก็อาจจะออกเช่นเดียวกันในเรื่องของการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกทำให้เกิดแผ่นดินไหวนั่นเองนะครับก็ขออนุญาตเสริมนะครับในเรื่องของแผ่นดินไหวจะเกิดอยู่สามลักษณะนะครับจำไว้เลยนะครับว่าแผ่นดินไหวจะเกิดจากการแยกการชนและการเฉือนกันของแผ่นเปลือกโลก นะครับในประเทศไทยเราก็มีแผ่นเปลือกโลกเราอยู่ในแผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่ายูเรเซียครับแต่เราก็มีอนุทวีปด้วยนะครับก็คืออนุอนุทวีปฉานไทยกับอนุทวีปอินโดจีนซึ่งเป็นแผ่นอนุทวีปที่ มีรอยเลื่อนที่มีพลังขนาดเล็กอยู่นะครับยกเว้นอนุทวีปอินโดจีนครับที่ไม่มีรอยเลื่อนมีพลังนั่นก็คือภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีความเป็นศูนย์นะครับที่จะเกิดแผ่นดินไหว แต่ในภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันตกของไทยเนี่ยนะครับภาคใต้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยเลื่อนเทิงรอยเลื่อน ศรีสวัสดิ์รอยเลื่อนเจดีย์สามองค์รอยเลื่อนละนองคลองมะรุ่ยนะครับเป็นรอยเลื่อนที่มีพลังซึ่งเป็นรอยเลื่อนขนาดเล็กแต่ก็ยังสามารถส่งผลต่อการเกิดแผ่นดินไหวได้เช่นเดียวกันนะครับ สิบสองครับข้อใดคือคำขวัญวันเด็ก ก็ไก่ครับเขาบอกว่าเรียนอย่างแซดแบดอย่างบ่อยสู้อย่าถอยค่อยๆสร้างพลัง ข้อไข่ครับเรียนอย่าแบดแซดอย่าบ่อยสู้อย่าถอยค่อยๆสร้างพลัง ข้อควายครับรู้หน้าที่มีวินัยเออโทษทีครับมีวิจัยใฝ่ความดีงองูครับรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่คุณธรรมคนที่เป็นเด็กน่าจะไม่มีวิจัยในการทำนะครับดังนั้นข้อคอควายนี้ผิดแล้วนะครับ ในส่วนของ ข้อกอไก่กับขอไข่เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันแต่ต่างกันตรงที่ ในส่วนของคำ นะครับในส่วนของคำที่มีการสลับกันตัวที่สลับก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่สลับกันก็คือตัวนี้คำว่า แซดกับบ่อย ในข้อกอไก่ กับขอไข่นะครับเป็นคำขวัญวันเด็กที่ออกโดย ท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับซึ่ง ข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ครับ ท่านผู้ว่าชัชชาติได้กล่าวไว้ว่าเรียนอย่าแบดนี่คือคำขึ้นต้นนะครับของคำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แซดอย่าบ่อย สู้อย่าถอย ค่อยๆสร้างพลังนี่คือคำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังมีในส่วนของคำขวัญวันเด็กของทางพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทย นะครับได้ให้ความขวัญวันเด็กว่ารู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีดังนั้นในส่วนของข้ององูจะผิดตรงนี้ครับใฝ่ความดีนะครับในข้อกอไก่มีการสลับกันเล็กน้อยครับทำให้ความเป็นคำขวัญวันเด็กจึงผิดเพี้ยนไปเนื่องจากว่าเราต้องตั้งประโยคต้นโดยอิงจาก ปลายปากกานะครับหรือว่าการจรดปากกาของ ท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับโดยเริ่มจากเรียนอย่าแบดขึ้นก่อนนะครับแซดอย่าบ่อยสู้อย่าถอยค่อยๆสร้างพลังคำขวัญวันเด็กมีของท่านทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเลยนะครับซึ่งเป็นเขตปกครองท้องถิ่นพิเศษและก็ยังมีของท่านพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับลองศึกษาให้ดีนะครับว่ามีคำขวัญของใครบ้างเนาะ ต่อไป ข้อที่สิบสี่ครับข้อใดไม่ใช่หลักการของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักการจะมีอยู่สามข้อนะครับเขาจะเรียกว่าสามห่วง นะครับส่วนเงื่อนไขจะมีอยู่สองอย่างนะครับก็คือความรู้กับคุณธรรมดังนั้นนะครับหลักการก็จะประกอบไปด้วยพอประมาณมีเหตุผล นะครับมีภูมิคุ้มกันที่ดีส่วนความรู้คู่คุณธรรมเป็นเงื่อนไขครับไม่ใช่หลักการนะครับ เป็นเงื่อนไขนะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเป็นแนวความคิดของทาง ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่เก้านะครับหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับซึ่งให้แนวความคิดเนี่ยนะครับอย่างชัดเจนที่สุดเลยนะครับเมื่อวันที่สี่ธันวาคมสองห้าสี่ศูนย์นะครับเพื่อให้ประชาชนนำไปใช้และแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจฟองสบู่แตกในตอนนั้น นะครับแต่ในเรื่องของการคิดค้นและก็ทดลองมานะครับของทางล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่เก้านะครับได้ทดลองมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นการทดลองเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับที่วัดมงคลชัยพัฒนาจังหวัดสระบุรีก็ นะครับได้ทดลองมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบำบัดน้ำเสียก็คือนะครับของ มูลนิธิชัยพัฒนานะครับได้กังหันที่มีชื่อว่ากังหันชัยพัฒนานั่นเองนะครับเป็นการพัฒนาคุณภาพน้ำก็เกี่ยวกับในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาก็คือทาง สาย กลางนะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางนั่นเองนะครับตรงกับหลักธรรมทางศาสนาในข้อนี้นะครับ มาในส่วนของไวรัลครับในข้อที่สิบห้าครับเขาบอกว่าทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย โทพ่อหนุ่มแบดบอย แบดบอยทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย ปล่อยเธอไปให้กับหนุ่มกู๊ดบอย เขาบอกว่าคำถามนะครับข้อความใดตรงกับหลักอริยสัจสี่ ในเรื่องของทุกข์นะครับตรงกับหลักอริยสัจสี่ในเรื่องของทุกข์อริยสัจสี่ประกอบไปด้วยสี่ข้อครับก็ประกอบไปด้วยทุกข์ ข้อที่หนึ่งนะครับสอง สมุทัย สาม นิโรธ สี่มรรคครับ ทุกข์คือความทุกข์ สมุทัยคือสาเหตุของการเกิดทุกข์ นิโรธคือการดับทุกข์ มรรคคือหนทางแห่งการดับทุกข์ คำที่ขีดเส้นใต้ครับ ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอย คำที่ขีดเส้นใต้แน่นอนครับ นั่นคือผล ผลที่เกิดจาก ผลที่เกิดจากการดับทุกข์แล้ว ผลที่เกิดจากการดับทุกข์แล้ว ดังนั้นหนุ่มกู๊ดบอยจึงเป็นตัวแปรที่ให้บอกว่านั่นคือผลที่เกิดจากการดับทุกข์ เราต้องมาดูข้อกอไก่ครับ เธอไม่อิน เธอไม่อินนี้เป็นกริยา นะครับ เธอไม่อินนี้เป็นกริยา ดังนั้นหมายถึงสาเหตุครับ จึงตรงกับสมุทัย ข้อนี้จึงผิดไปแล้วนะครับ ทรงอย่างแบด ทรงอย่างแบดเนี่ย นะครับ ก็เป็นสาเหตุ นะครับ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ผู้หญิงคนนั้นมีความทุกข์เพราะ ผู้ชายของเขาเป็นคนทรงอย่างแบด นั่นคือสาเหตุ แล้วก็เป็นคนแซดอย่างบ่อยก็ผิดเช่นเดียวกันครับ เพราะมันคือสาเหตุ สาเหตุที่ทำให้ผู้ชายทำให้ผู้หญิงที่เกิดความทุกข์เนี่ย ก็เพราะว่าเขาคบกับผู้ชายกู๊ดบอยผู้ชายแบดบอยครับขออภัยครับ ผู้หญิงคนนี้คบกับผู้ชายแบดบอยเป็นทุกข์ครับ สาเหตุก็คือเธอไม่อิน ไม่อินกับผู้ชายคนนี้ เพราะผู้ชายคนนี้เป็นไงครับ เป็นคนทรงอย่างแบด แล้วก็เป็นคนแซดอย่างบ่อย นะครับ แต่ในเมื่อเราต้องดับทุกข์ครับ เราต้องเป็นคนที่ ไม่ อาฆาตพยาบาทครับ ในเมื่อเราเป็นคนผิดสมมุตินะครับว่าเราเป็นคนแบดบอยนะครับ เป็นผู้ชายแบดบอย เราเป็นคนผิดครับ เราก็ต้องปล่อยเธอไปให้อยู่กับหนุ่มกู๊ดบอย หรือให้เขาไปเจอกับสิ่งดีๆ หรือผู้ชายที่ดีนะครับ นี่คือเป็นการดับทุกข์ที่ดีที่สุดนะครับ อย่ารั้งเขาไว้ นะฮะ อย่าทำให้เขามีความทุกข์เพราะเราเป็นผู้ชายกู๊ดบอย โทษที เพราะเราเป็นผู้ชายแบดบอยนั่นเองครับ
ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับครูกอล์ฟด้วยเด้อจ้า